แอร์สายลับ กับความลับของฤดูที่สวยที่สุด แอร์สายลับจะพาไปส่อง โปรลับสุดคุ้มที่ภูเก็ต นอกจากตั๋วจะคุ้มแล้ว โรงแรมก็คุ้ม พร้อมโดนล่าเฉพาะช่วงนี้ของปีเท่านั้น แอร์สายลับและกระเป๋าเดินทางสายลับ กับจุดหมายลับสุดชิลที่กระบี่ ความเงียบสงบที่ต้องมาสอดแนมในฤดูกาลนี้ มุมลับสุดว้าวที่สุราษฎร์ลับแบบไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นแย่งซีน มาออกเดินทางสัมผัสฤดูกาลที่สวยที่สุดของปี และบรรยากาศสุดฟินได้แล้วทั่วไทย
ตะลอนสุดคุ้ม เที่ยวชิล วิวว้าวกับ AirAsia สายการบินที่ตรงเวลาที่สุด มีเส้นทางครอบคลุมสุดในไทย บินได้จากดอนเมืองและสุวรรณภูมิ ลับแบบนี้มีแค่ฤดูนี้เท่านั้นนะคะ